คลิปนี้นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูตัว 1.5 รุ่น E ปี 17 คันนี้นะครับผ่อนสบายมีหลายท่าน request มาเนาะอยากได้ Vios ผ่อน 5,000 กว่าบาทคันนี้เลยเดี๋ยวผมพามาดูนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่าผ่อนถูกนะครับแล้วฟังก์ชันอะไรที่หายไปจากตัว 1.5 รุ่น Mid นะฮะแล้วแก้ไขยังไง โอเคไหมฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะบอกให้ว่าฟังก์ชันอะไรหายไปบ้างแล้วถ้าต้องการฟังก์ชันแบบนั้นแต่อยากผ่อนถูกเราจะแก้ไขได้ยังไงเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพามาดูโครงสร้างของคันนี้ด้วยผ่อนสบายฟรีดาวน์จัดเต็มคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 5,600 นะฮะเรื่องฟังก์ชันที่หายไปเนี่ยแก้ไขไม่ยากนะครับดูคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวรับรองตัดสินใจได้แน่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือ2นะครับผมเต้เพชรยนต์นะฮะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ที่ผมลงคลิปไปนะฮะมีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ request เข้ามาว่ามี Vios ที่ผ่อนน้อยกว่านี้ไหมนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะลงเป็นตัว 1.5 รุ่น Mid 1.5 รุ่น High เป็นซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ราคาผ่อนเนี่ยจะอยู่ประมาณ 6,000 กว่าๆนะฮะแล้วก็มีท่านผู้ชมนะหลายท่านเลยนะฮะที่บอกว่าอยากผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 มีไหมนะฮะอ่ะวันนี้ผมเอามาให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะด้านหน้าของผมและด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับเป็น Toyota Vios ปี 2017 นะครับเป็นตัว 1.5 รุ่น E นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 339,000 นะครับคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ 5,600 นะฮะผมจัดมาให้แล้วนะใครที่ถามหาก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นการ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันคันนี้มาอยู่ที่ 110,000 นะครับเดี๋ยวไปดู body กันก่อนรอบคันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่า คันนี้นะครับถูกลงจากตัว 1.5 Mid มาพอสมควรเลยนะครับถูกลงมาอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นนะฮะแล้วก็ผ่อนถูกกว่านะผ่อนอยู่ประมาณ 5,600 ตลอดสัญญานะครับเดี๋ยวผมจะบอกท่านผู้ชมด้วยว่าสิ่งที่หายไปนะครับจากตัว 1.5 รุ่น Mid มีอะไรบ้างนะฮะแล้วท่านผู้ชมโอเคหรือเปล่านะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ซีเรียสเรื่องฟังก์ชันเรื่องออปชันอะไรมากมายนะครับอยากได้แค่รถใช้งานนะฮะอึดๆถึกๆทนๆนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมก็ฟังก์ชันไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับแต่ว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะฮะแล้วที่สำคัญราคาก็ค่อนข้างเป็นมิตรนะครับผ่อนสบายนะครับผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทได้รถ Vios ปี 17 สวยๆ แบบนี้ไปใช้งานนะครับอ่ะ body รอบคันก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอแจ้งเรื่องอาชีพในการออกรถให้ท่านผู้ชมได้รับทราบสักหน่อยดีกว่านะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับสลิปเงินเดือนตรงนี้นะครับผมขอรายได้อยู่ที่ 12,000 บาทขึ้นไปนะครับออกรถคนเดียวจบเลยไม่ต้องมีเครดิตก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเครดิตนะขออยู่บ้านตัวเองนะครับออกรถคนเดียวจบทำงานมาเกิน 1 ปีไม่มีปัญหาโทรมาได้เลยนะครับอาชีพต่อไปนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะครับตรงนี้นะผมขอพ่อค้าแม่ขายที่มีเครดิตนะ ถ้าคิดว่าจะออกรถคนเดียวนะครับพ่อค้าแม่ขายขอมีเครดิตนะครับถ้าพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่ไม่มีเครดิตนะครับขอคนค้ำ1คน นะฮะผมขอคนค้ำ1คนประมาณนี้นะครับส่วนอาชีพอื่นๆสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะครับแปะเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างและโทรมาได้เลยอาชีพอะไรก็ออกรถได้นะครับขอเพียงแค่ท่านมีอาชีพมีรายได้ที่แน่นอนชัดเจนนะครับโทรมาปรึกษาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้ผมแจ้งไปแล้วเนาะเป็นตัว Vios 1.5 รุ่น E นะครับเป็นรุ่น E ไฟหน้าเนี่ยจะมาเป็นแบบ Multi Reflector นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแค่นี้นะครับสำหรับตัว 1.5 รุ่นมิดนะฮะที่ผ่อนแพงกว่านี้ประมาณสัก 600-700 บาทต่องวดนะฮะก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะฮะแล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์อ่ะที่ตัดออกไปก็ประมาณนี้นะครับใครอยากผ่อนถูกก็ลดสเปคลงมานิดนึงนะครับในเรื่องของการใช้งานเนี่ยไม่ต่างกันนะครับต่างกันแค่ฟังก์ชันแล้วก็ออปชันแค่นั้นเองนะครับตัวล้อแม็กเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับล้อแม็กเหมือนกันเลยแล้วก็ ตัวเบรกนะครับ ได้มาเป็นดิสเบรกคู่หน้าแบบนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัว 1.5 รุ่นมิดนะท่านผู้ชมจะได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับสำหรับตัว 1.5 รุ่น E เนี่ยจะตัดออกไปนะครับล้อหลังเนี่ยจะได้เป็นดรัมเบรกแบบนี้นะฮะอ่ะก็สำหรับใครที่อยากผ่อนสบายๆก็อาจจะต้องตัดฟังก์ชันออกไปประมาณนี้นะครับก็ ลองถามตัวเองดูนะครับว่ารับได้ไหมถ้ารับได้ก็โอเคโทรมาได้เลยนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 5,600 ตลอดอายุสัญญาถือว่าผ่อนสบายมากเลยนะครับผ่อน 5,000 เหมือนผ่อนมอไซค์ คันใหญ่ๆสัก1คันนะครับอ่ะโช้คสปริงเดิมนะฮะท่านผู้ชมรถหน่วยงานรถมือเดียวปลดระวางมานะครับโครงสร้างข้างในสวยๆแบบนี้นะฮะมาดูผิวพรรณเขา ผิวพรรณ body ด้านข้างนะครับสวยงามมากนะฮะรถแทบไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับคันนี้สีบรอนซ์สวยๆฉ่ำๆนะฮะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างด้านหลังด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันหน่อยนะฮะมาดู body อีกฝั่งกันหน่อย ถือว่ารถสวยเลยนะครับผ่อนอยู่ที่ 5,600 เองท่านผู้ชมนะฮะผ่อนสบายๆแบบนี้นะครับได้รถ Vios ไปใช้งานปี 17 ด้วยนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ โครงสร้างด้านในนะฮะผมรับประกันเลยเดิมทุกจุดนะครับไม่มีการดัดแปลงนะฮะ ปรับเปลี่ยนสภาพจากเดิมโรงงานแต่อย่างใดนะครับเดิมทุกจุดจริงๆนะฮะค่อนข้างสวยงามเลย body ฝั่งนี้นะฮะ สวยไม่แพ้กันเลยนะครับอ่ะมาดูหลังคากันหน่อยนะฮะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับผมเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วก่อนจะเลือกรถมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมคัดมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเบรกหลังผมแจ้งไปแล้วเนาะเป็นดรัมเบรกนะครับมาดูโครงสร้างกันหน่อยโช้คไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะครับแห้งๆสวยๆแบบนี้ช่วงล่างยังแน่นๆอยู่เลยนะครับผมลองขับมาเมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับมาดูด้านท้ายกันหน่อยนะฮะสำหรับตัว 1.5 รุ่น E นะครับ ไม่ได้ต่างอะไรจากตัว 1.5 รุ่นมิดเลยท่านผู้ชมเหมือนกันแทบทุกอย่างเลยนะครับและที่สำคัญมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็ สบายใจนะครับ เวลาถอยหลังมีเซ็นเซอร์ถอยนะฮะถอยง่าย มาดูด้านล่างกันหน่อยนะครับ โครงสร้างด้านล่าง โช้คเดิม สปริงเดิมทุกอย่างนะครับ header พักกลาง พักปลาย ทุกอย่างเดิมนะครับ ไม่มีการถอดนะครับ สวยๆแบบนี้แห้งๆเลยนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะฮะ อยากได้ผ่อน 5,000 ใช่ไหม หนีไม่พ้นนะครับ ตัว 1.5 รุ่น E นะฮะ แต่ถ้าใครมีงบเพิ่มนิดนึงนะฮะ แพงกว่าคันนี้ประมาณสัก 3-4 หมื่นไปตัว 1.5 รุ่นมิดนะฮะ ต่างกันที่ฟังก์ชันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครอยากผ่อนสบายก็ต้องคันนี้นะครับ มาดูโครงสร้างกันหน่อยนะฮะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูจากด้านในนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีแน่นอนนะครับ ตรงนี้รับประกันระบุอยู่ในสัญญาชัดเจนด้วยนะครับท่านผู้ชมสบายใจได้ครับ โครงสร้างด้านล่างนะฮะ หลุมยางอะไหล่นะครับ มีล้ออะไหล่ชุดเครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบนะฮะแล้วก็รอย ซิลิโคนนะครับ ทางมะพร้าวเดิมจากโรงงานนะครับ อยู่ชัดๆแบบนี้ นะครับ ในเรื่องของโครงสร้างท่านผู้ชมสบายใจได้เลยนะครับ หัวนงหัวน็อตสวยงาม แล้วก็ซิลิโคนฝากระโปรงท้ายนะครับ นิ่มจิกเข้าแบบนี้ นะครับ ฝาท้ายเดิมแน่นอนนะครับ บันท้ายสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูข้างในกันหน่อยดีกว่านะครับ มีฟังก์ชันอะไรที่ตัดออกไปบ้างนะครับสำหรับตัว 1.5 รุ่นมิดและคันนี้เป็นตัว 1.5 รุ่น E นะ คนที่อยากประหยัดจะเสียฟังก์ชันอะไรไปบ้างนะฮะถือว่าคุ้มค่าไหมนะฮะมาดูเบาะนะครับภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เนื้อผ้าจะคล้ายๆกำมะหยี่นะท่านผู้ชมแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะทำมาเป็นลายกราฟิกแบบนี้นะครับเป็นสีออกส้มๆนะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยจะตัดด้วยสี pink rose gold แบบนี้นะครับเหมือนกันเลยท่านผู้ชมนะฮะเหมือนกับตัว 1.5 มิตรเลยนะครับที่จะตัดออกไปผมจะแจ้งให้ทราบนะด้านหน้านะครับ จะไม่มีจอไม่มีกล้องถอยแอร์จะไม่ใช่ออโต้นะครับพวงมาลัยจะไม่มีปุ่ม multifunction แค่นั้นเอง นะครับตรงนี้ที่หายไปแค่นี้เลยนะครับสำหรับใครที่มองหารถแค่ไว้ใช้งานนะครับอยากผ่อนสบายนะครับเอาไว้ใช้งานไว้พาเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ผมคิดว่าตัว 1.5e เนี่ยตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่าผ่อนอยู่แค่ 5,000 กว่าบาท นะครับใครมองหารถไว้ใช้งานนะครับไม่ต้องผ่อนหนักหนาสาหัสอะไรมากมาย รุ่นนี้เลยนะครับแนะนำโครงสร้างแบบนี้สวยๆนะฮะตรงนี้นะครับรอยคีบของ robot นะครับ ในการคีบตัวถังไปจุ่มในบ่อสีตรงนี้จะไม่ติดสีนะครับท่านผู้ชม โครงสร้างสวยๆแบบนี้นะฮะสภาพเบาะท่านผู้ชมดูนะฮะ น่านั่งน่าใช้งานนะครับคันนี้ มาดูในส่วนของโครงสร้างของเสาบีด้านนอกกันหน่อยนะฮะ โครงสร้างด้านนอกหัวน็อตใสๆแบบนี้ ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ 5,600 นะท่านผู้ชมคันนี้นะครับหรือถ้าใครอยากได้ฟังก์ชันเยอะๆหน่อยไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมลงไปเรียบร้อยแล้วตัว 1.5 รุ่น High ตัว 1.5 รุ่น Mid นะฮะลงไว้เรียบร้อย ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับมีให้เลือกให้ซื้อกันตามการใช้งานของท่านผู้ชมนะบางท่านอาจจะมองว่าอยากจะผ่อนสบายๆนะครับแล้วก็ ไม่อยากจะผ่อนหนักนะฮะฟังก์ชันก็ไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายก็คันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับทุกอย่างที่จำเป็นที่ควรจะต้องใช้ก็มีมาให้ครบแล้วนะครับ อ่ะแผงประตูนะครับ กระจกไฟฟ้า4บานออโต้คนขับ ถัดมาด้านข้างตรงนี้นะครับ traction control มีมาให้พับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้านะครับดีไซน์ด้านหน้าก็จะเป็นสี pink rose gold นะฮะเหมือนตัว 1.5 รุ่น Mid เลยนะครับเหมือนตัว 1.5 รุ่น Mid เลย สภาพเบาะสวยงามภายในสวยงามคอนโซลหน้าสะอาดสะอ้าน นะฮะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวขอพูดถึงเรือนไมล์นิดนึงนะฮะเรือนไมล์ก็จะเหมือนกับตัว 1.5 รุ่น Mid นะฮะเป็นแสงสีขาวนะครับแล้วก็ background เนี่ยจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 โลนะครับวิทยุ FM AM นะครับรองรับ CD แล้วก็การเสียบ สาย USB การเสียบ USB แล้วก็สาย AUX ตรงนี้นะครับถัดลงมาแอร์เป็นแบบมือหมุนนะฮะไม่ใช่แอร์ออโต้เหมือนตัว 1.5 รุ่น Mid นะครับผมจะบอกท่านผู้ชมอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าหรือจะเพิ่มเงินไปเอาตัว 1.5 รุ่น Mid ดีเนื่องจากได้เป็นแอร์ออโต้นะครับผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับเนื่องจากแอร์ออโต้นะครับส่วนตัวผมใช้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับในการใช้แอร์ออโต้สุดท้ายแล้วก็ต้องเอามือมากดอยู่ดีนะฮะก็ต้องเอามือมากดอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับแอร์แบบมือหมุนเนี่ยตอบโจทย์สุดๆนะครับเพราะว่า ยังไงเราก็ต้องจับก็ต้องหมุนนะครับแอร์ออโต้ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ นะฮะอย่างนี้ผมฝากเอาไว้ด้วยเผื่อท่านใดกำลังลังเลเรื่องแอร์นะครับตัดออกไปได้เลยนะครับแต่ว่าใครที่อยากได้ จอได้กล้องถอยหลังแต่อยากผ่อนสบายผมแนะนำให้ซื้อตัว 1.5 รุ่น E นะครับแล้วไปติดจอติดกล้องถอยเพิ่มอยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับ ก็ประหยัดไปได้เยอะนะฮะค่างวดก็ผ่อนอยู่แค่ 5,000 กว่าบาทนะครับผมแนะนำแบบนี้นะครับผมใครอยากผ่อนสบายแล้วอยากได้ฟังก์ชันแบบนี้ดีกว่านะครับอ่ะไปกันต่อนะฮะสำหรับด้านล่างตรงนี้ power outlet มีมาให้เรียบร้อยฐานเกียร์สีดำแบบ piano black นะครับ เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดเบรกมือแบบก้านยกอ่ะง่ายๆไม่ค่อยมีปัญหานะครับเบรกมือแบบก้านยก ตัวที่พักแขนมีมาให้นะครับแล้วก็เก็บของช่องเก็บของเนี่ยอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับก็ตามสไตล์ Eco Car แหละนะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชมมาดูด้านบนบ้าง อ่ะม่านบังแดดไม่มีกระจกนะครับฝั่งของผู้โดยสารแต่ฝั่งคนขับมีมาให้นะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับผมใครที่ สงสัยนะครับหรือว่า ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีนะครับสำหรับ Vios มันมีหลายรุ่นซะเหลือเกินนะครับโทรมานะฮะโทรมาหาผมเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับแค่แจ้งมานะครับว่าการใช้งานของเราเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวผมจะช่วยแนะนำให้นะครับตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยผมยินดีมากๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ดูห้องเครื่องกันหน่อยนะฮะถือว่า เครื่องเนี่ยเดิน smooth เดินเงียบมากเลยนะครับผมติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันหน่อยสำหรับฝาหน้านะครับหัวน็อตสวยๆซอกด้านในนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะฮะอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมที่ผมไม่ได้พาไปดูนะครับสามารถ add ไลน์มาที่ด้านล่างแล้วพิมพ์มาได้เลยนะครับว่าต้องการดูส่วนไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมส่งเพิ่มให้นะฮะ ท่านผู้ชมคันหน้าคันนี้ไม่มีแกะเลยนะครับหัวน็อตใสๆแบบนี้ นะฮะคันหน้าไม่มีแกะ เบ้าโช้คดูได้เลยเนี่ยสวยมากโคตรสวยนะฮะสติ๊กเกอร์มอกก็อยู่ครบเลยในส่วนของฝากระโปรงหน้าปั๊มโตโยต้าก็ยังอยู่ให้เห็นแบบนี้ นะครับ เครื่องยนต์แห้งสนิทนะครับใครได้คันนี้ไปก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ 5,600 เท่านั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Vios นะครับปี 2017 ตัว 1.5 รุ่น E นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 110,000 โลนะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 339,000 นะฮะแล้วก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนอยู่ที่ 5,600 เท่านั้นเองใครกำลังมองหารถ Vios ผ่อนสบายๆอยู่คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะฮะก็โทรมาพูดคุยปรึกษากันก่อนนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาเลยสำหรับเรื่องของ Vios นะครับโทรมาได้เลยนะฮะหรือว่าท่านใดยังไม่ถูกใจคันนี้นะครับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมได้นะครับในช่องผมลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีทุกรุ่นเลยของ Vios นะฮะ ATIV Yaris มีหมดนะฮะเข้าไปดูได้ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะฮะสำหรับวันนี้ผมเต้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ